ข้างนี้นะคะทำไปแล้วสวยมากเลยค่ะ แล้วก็ดูตึงดูหน้ายกขึ้นดูเปลี่ยนเลยค่ะ
ค่ะจะเห็นว่าหลังจากที่เราทำเสร็จทันทีนะคะ ด้วยโปรแกรมนะคะ Deep SMAS Lift ของ Atita Clinic จะช่วยในเรื่องของการยกพวงแก้ม ยกใต้ตา ยกหางตา ทำให้ area บริเวณ Mid Face นะคะ รวมถึงบริเวณ Cheekbone ดูสวยขึ้น บริเวณใต้ตาหางตาคนไข้ ดูเฉี่ยวมากขึ้น ส่วนด้านข้างกรอบหน้าด้านล่าง ดูคมดูชัดขึ้นนะคะ หันด้านข้างให้เพื่อนๆทางบ้านดูนะคะ จะเห็นเลยนะคะว่าหน้าของน้องเนี่ยดูกรอบหน้าชัดเลย ด้วยเทคนิคใหม่ล่าสุดของ Atita Clinic นะคะ เราก็จะปรับโครงสร้างหน้า ให้คนไข้ของเราเนี่ยมีใบหน้าที่ดูเฉี่ยวดูทันสมัยมากขึ้นค่ะ อยากแนะนำนะคะ เปิดใจค่ะ การร้อยไหมไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ไม่ได้เจ็บอย่างที่คิด แล้วก็ที่สำคัญไม่มีผังผืดหลังทำนะคะ วิธีการร้อยไหมที่ถูกต้องเนี่ยหมอจะมาให้ความรู้จากประสบการณ์มากกว่า 20 ปีทำเคสมากกว่าแสนเคส วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเทคนิคของ Deep SMAS Lift ค่ะ เป็นการดึงยกกระชับใบหน้า ช่วยแก้ปัญหาความหย่อนคล้อย เมื่อเราออกแบบดีไซน์ใบหน้าแบบถูกต้องนะคะ เราดึงยกใบหน้าแบบถูกวิธี ใบหน้าก็จะยกกระชับขึ้นเลย คนไข้ก็จะเห็นชัดเจนเลยนะคะว่าใบหน้ายกขึ้น ริ้วรอยร่องลึกทั้งหมดนะคะ ที่เกิดจากใบหน้าห้อยเนี่ยจะตื้นขึ้น 50-70% เลยทีเดียวนะคะ ก็จะช่วยให้คนไข้ประหยัดค่าใช้จ่ายในการฉีดฟิลเลอร์ลงไปเยอะเลยค่ะ ตัวเส้นไหมจะค่อยๆสลายตัวนะคะ แล้วก็สลายตัวได้หมดไม่ตกค้างในใบหน้า พร้อมกับกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในใบหน้าของคนไข้ค่ะทำให้ใบหน้าเนี่ยได้รับคอลลาเจนที่มากขึ้น หลังจากที่ไหมเริ่มกระตุ้นคอลลาเจนแล้วหน้าของคนไข้ก็จะดูใสขึ้น ตึงขึ้นกระชับมากขึ้นด้วยนะคะ บอกเลยว่าการร้อยไหมเนี่ยถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ ที่เป็นทางเลือกที่ค่อนข้างดี แก้ปัญหาความห้อยหย่อนคล้อย แก้ปัญหาริ้วรอยร่องลึก แก้ปัญหางานผิว ผิวที่หยาบกร้านก็จะค่อยๆใสและตึงขึ้นจากการ boost คอลลาเจนของตัวเส้นไหมไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนั่นเองค่ะ